โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิด อะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะเติบตะเกียงแดงจากกิจกรรม AirDrop นะครับผม ตะเกียงแดงเอาจากไหน ตะเกียงแดงเนี่ย เราต้องเอาแผนที่จาก AirDrop หรือกล่องกระสุนใช่ไหมตอนนี้มีแค่ AirDrop กับกล่องกระสุนเนาะ มันมีโอกาสสมได้เฉยๆนะครับผม เลขมันก็จะมีตั้งแต่1ถึง12เนาะ ตะเกียงแดงตอนนี้มีประมาณ30 จริงๆคือ29แหละเนาะ แต่เลขสวยๆก็คือ30นะครับผม มันก็จะมีเลข1ถึง12 จะมีของด้วยกัน3คลาสนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ให้นะครับผม เป็นแผนที่ที่เขาส่งต่อกันในกลุ่ม ว่าแต่ละจุดเราต้องไปตรงไหนบ้าง คือแผนที่เนี้ยเราได้มา อันนี้คือตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างแต่แผนที่จะมีเลขบอก อย่างเช่นเลข6 เลข8 เลข9นะครับผม ของจะมีอยู่3คลาสก็คือถ้าเราไล่เลข1ได้เลข1ถึงเลข7เนาะ เราก็ต้องเอาแผนที่ตรงนี้ไปกดกล่องแดงนะครับผมสำหรับเลข1ถึงเลข7เนี่ย ของก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีของแดง4ชิ้น แล้วก็ที่เหลือเป็นของทองอีก7ชิ้น แต่ถ้าเราได้เลข8 เลข8จะเป็นการันตีของแดงก็คืออันนี้นะครับผม ของแดงล้วน เนาะ แต่ถ้าเราได้เลข9ถึง12 ก็จะเป็นของแดงที่ดีกว่า ก็คือประมาณนี้ เนาะ มีแดง6ชิ้น แล้วก็ทองอีก5ชิ้นนะครับผมสำหรับวันนี้มันมีประมาณ30กล่อง30ตะเกียงนะครับผม ก็จะมีที่ผมเอาเลข8ไปแลกมา มีอยู่4อันเนาะ อันนี้เอาไว้เป็นไฮไลท์ แล้วก็มีเลข9ถึง12อีก10อัน ถึงไหนวะ ถึงนั่นแหละประมาณ10อันนะครับผม แล้วที่เหลืออีก15อันเนี่ย ก็จะเป็นเลข1ถึงเลข7นะ ก็ประมาณนี้เลข1ถึงเลข7โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า เอา กดเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย อันแรกก็เนี่ย
ดวงดีเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดไอ้นั่นเหรอ ผมกด เมื่อกี้ผมใช่ เมื่อกี้ผมกดเลข9ถึง12ไปได้ แต่มันเหลือล้านเดียวแล้วเหรอ มัน ตอนนี้คือราคาตลาดก็ล้านเดียวใช่ไหม
Max สุด 1.5 ล้าน max สุด1.5
เออคนมันได้เยอะ
ล้าน
แต่ตอนนี้มันมีขาย 800,000เอง
ถูกแล้วว่ะ
อ๋อตอนนี้มีคนขาย800,000
เหรอ ถูกเกิน ไป ลุยต่อ อ้าว แดง2อันว่ะ อุ้ย มันต้องกดกลับไปหน้าเนี้ย ไม่อยากกลับเลย
เอ็งเอามาไว้ในกระเป๋าดิ
ผม
ใส่อ่า
อยู่ไหนวะพี่ แป๊บนึง อ๋อ นี่ไง ไว้ในกระเป๋า
กด F ก็ได้ F F ไปอะ
อ้าวทำไมมันเอามาไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไร อุ้ย แดงติดต่อ แดงมารัวๆ เฮ้ย เฮ้ย สี่อันแดงหมดเลยวะเนี่ย ใช่ดิ แดงล้วนเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอาของที่เปิดไปในกระเป๋าดีกว่า อยู่ไหนวะเมื่อกี้ นี่ เอาแผนที่กลับ นี่เก็บ เป๋า C5 เป๋า C5 เป๋า C5 อยู่ไหนวะ โอเค ไป โอ้ทองมาแล้ว ทองโอ้ไม่น่าทักเลย ทองโอ้สามอันติด ทอง ไหนอันนี้ใช่ไหม อันไหนกับไฟชงไฟแช็กไปมัน แลม โอ้ แดงหายแล้ว แดงไม่มาแล้ว แดงหายแล้ว คาเวีย มันได้แต่คาเวียวะถ้าเป็นของแดงอ่ะผมเคยเปิดได้ military นะแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ออกเลยได้แต่คาเวีย ไฟแช็ก อุ้ย military มาแล้ว ต่อไปเคของดี อุ้ย นาฬิกาวะ อุ้ย มารัวๆอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ อยากได้ของ4 ล้านอ่ะแบบที่พี่เติ้ลได้อ่ะ
เหลือ2 ล้านแล้วไมโครรีแอคอะ
โอ้ ได้อยู่ทอง อ้าวเฮ้ยแต่แดงออกเยอะนะ1 2 3 4 5เนี่ย5
เยอะ ครึ่งๆอ่ะ
อันอ่ะเปิดไป7 อันได้ทองมา2 อันเองอ่ะ อุ้ยกดผิด ไม่น่าบอกเลยแม่ง นาฬิกานี่ขาประจำเต็มคลังละ โหทอง มาที่เหลือ อยากได้อันเนี้ยมีใครเคยได้ปะ
เออ
มันของสะสมใช่ไหม
ใช่เบอร์8ผมยังไม่เคยเจอเลย
ผมมีเสียนเนี่ยเดี๋ยว 1.5% ผมว่าอยู่นี่แหละไอแถว20-30นี่แหละ <laughs> อยู่แถวเฮ้ยทำไม military มัน11เลยอะของมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนี่หว่า อ่ะ โหนี่ไงว่าแล้ว ปึ๊บ น้องขอเกินล้านมาชิ้นเดียวเองอ่ะได้แค่นี้เอง2 ชิ้นสุดท้ายไป ไหนวะ ไป เงียบกิ๊บ ยังดีได้ military มาเอ้ยถ่ายรูปกัน Alternate F1 เอามาแทน ประดับคลังประดับคลัง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค F1 ประมาณกี่บาทวะเนี่ยได้มาเนี่ยล้านอันนี้170,000 3 อัน
ประมาณ2
200,000
ล้าน3ล้าน
อุ้ยไม่เกินอันนี้แค่ล้านหนึ่งแล้วเนี่ย แค่เนี้ย ล้านหนึ่งอันนี้4 อัน อันนี้อันตีอันละ150,000ก็เป็น600,000 1,600,000อันนี้อีก400,000ตีไป400,000 800,000 3,400,000 3 ล้าน 4โก300,000 ล้าน 2 4 ล้าน 4 ล้าน 6บวกอีกนี่อีกล้านหนึ่ง5 ล้าน 6แล้วก็ของทอง ชิ้นละแสน2 แสน อุ้ย6 ล้าน 7 ล้านนะเนี่ย6 ล้านวะประมาณ ได้อยู่นะ
เยอะอยู่
30 ชิ้นก็6 ล้านอะ30 ชิ้น6 ล้านหารแล้วได้เท่าไหร่วะ6 5 30ตกกล่องละ500,000เลยนะ30 กล่องอะตกกล่องละ500,000นะโอเคครับวันนี้คลิปประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครได้แผนที่ก็เอาไปสุ่มเอาแต่ว่ามันก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีของดีที่การันตีแดงอะผมอยู่4 อันของดีที่เป็นเลข9ถึง12ที่ได้ของแดงดีๆอะอีก10 อันแล้วก็ของที่แย่ที่สุดก็คืออีก15 อันเฉลี่ยก็ได้มาตกแผ่นตกตะเกียงแดง1 อันอะได้ประมาณ500,000นะครับผมก็กิจกรรมมาสิ้นสุดวันไหนวะ
ไม่รู้
น่าจะพฤหัสปะ น่าจะพฤหัสปะ
ใช่เหรอไปจัง
ไม่ชัวร์ไม่ก็กิจกรรมปกติมันเล่นสัปดาห์เดียวนี่
อ๋อน่า
ใช่ไหม
อ๋อเออว่ะถึง15 August
ถึง15ก็คือวันพฤหัสนะครับผมคลิปนี้ก็วันอะไรวันอังคารแหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม